ครับพี่น้องครับผม วันนี้เราได้มา หาเอาปลาที่บ้านของเราครับผมบ้านสวนของเราครับตอนนี้ได้ประมาณสามสี่ตัวแล้วครับ นี่ครับปลาตะเพียนครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเราจะยก ยกยอครับยกสะดุ้งนะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับยกเลยครับ ประวัติ โอเคครับผม ตะกี้ได้สามตัวรอบนี้ฟ้าพี่น้องครับใส่ไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาเข้ามาครับพี่น้องครับ นี่คือบริเวณอัน ไอตัวซาที่โคกดอกนาของเราครับพี่น้องครับผมนี่ครับปลาออกกันบักละลายครับพี่น้องครับผมดู นี่ครับปลาออกกันครับผม ดู นี่ครับ ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง นี่ครับ เอาละเอาจะยกต่อไปครับเอาละครับผมเรายกไม้นะครับผมรอบนี้ครับ จะได้กี่ตัวพี่น้องเนาะรุ่นด้วยกันครับพี่น้องครับเอาละครับ วด โอ้โห บอกเข้าครับพี่น้องครับผมรอบนี้ครับ ตะกี้นี่เข้ากำสี่ห้าตัว ปลาตะเพียนปลาใน ยีซกครับผมนี่ครับดูมันออกกลางน้ำครับผม เราลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะเอาปลาตัวใหญ่โชว์ให้พี่น้องดูหน่อยหนึ่งครับผม และมีปลาจระเม็ดตัวใหญ่ก็มีพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ตอนนี้เราทำการ เอาเหยื่อครับผมอาหารย่อยอ้อยมาหน่อยหนึ่งครับผม ว่าจะได้ไปได้พี่น้องเนาะ อาหารย่อยอ้อยไปแล้วครับพี่น้องครับผม เอาโยกต่อไปอีกข้างหนึ่ง เอาละครับยกแล้วครับผมเปิดวาด โดดขึ้นสองสามตัวครับผมพี่น้องครับผม โอ้โหโอ้โหงามงามพี่น้องงามงามแล้วครับตอนนี้ สามตัวสี่ตัวแล้วครับผมพี่น้องครับผม โอเคครับผมใส่ถังแล้วครับผมพี่น้องครับผม โอ้โห พรานมือฉมังของเราครับผม
บ่เห็นเอา
ผ่านมือสมองของเราครับ ปลานิลนี่เราเอาปล่อยก่อนให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวดูรอดูอีกข้างหนึ่งครับพี่น้องครับผม รุ่นด้วยกันครับครับพี่น้องครับผมปลาของเราจะได้ เยอะขนาดไหนครับ ที่บ้านสวนของเราครับพี่น้องครับ เอาเลยยกต่อไปเลย เราลุ้นกันครับพี่น้องครับผมจะได้ปลาตัว ใหญ่ตัวโตก็ครับพี่น้องครับ มาใกล้แล้วครับผมเอาแล้วครับโยกแล้วครับพี่น้องครับโยกต่อไป พวด โอ้ ปลาพี่น้องครับพี่น้องครับ ปลาใหญ่ครับพี่น้องครับผมไปปลาใหญ่ครับผมพี่น้องโอ้เอาละครับขอขอบคุณครับพี่น้องครับผมขอตัวไปเก็บปลาครับพี่น้องครับ